สวัสดีครับ ผมตุลนะครับ ช่อง Tarot with Tul นะครับผม วันนี้นะครับจะเป็นการมาทำนายดวงความรักตามวันเกิดประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ โดยวันนี้จะเป็นการทำนายให้กับคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับ สวัสดีชาววันเสาร์ทุกท่านด้วยนะครับผม หมอตุลนะครับได้แบ่งการทำนายออกเป็นสามช่วงนะครับ ความรักคนมีคู่ ความรักคนมีคนคุย และความรักคนโสดนะครับ ท่านใดที่อยากจะรับชมในช่วงไหนนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปได้เลยในช่องคอมเมนต์นะครับ หมอตุลได้ทำ time stamp มาไว้ให้แล้วนะครับผม แต่ก่อนที่จะทำนายดวงนะครับ หมอตุลขอบอกแนวทาง หรือทัศนคติเกี่ยวความรักของหมอตุลไว้ก่อนนะครับ เพื่อเอาไว้ประกอบคำทำนายนะครับผม ความรักดีๆจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรายอมรับตัวตนซึ่งกันและกันให้ได้ก่อนนะครับ คนเรานั้นเกิดมาก็แตกต่างกันแล้วนะครับ โดยเฉพาะเพศชายและเพศหญิงนะครับ อย่างเพศชายเกิดมาก็จะมีร่างกายที่แข็งแรงบึกบึนนะครับ ฮอร์โมนในร่างกายก็เป็นฮอร์โมนเพศชายนะครับ เพื่อที่ยุคดึกดำบรรพ์เราจะได้เอาไว้ออกไปล่าสัตว์หาอาหารมาเลี้ยงครอบครัวนะครับ ส่วนเพศหญิงร่างกายก็จะมีความอ่อนโยนอ่อนนุ่ม ฮอร์โมนในร่างกายก็เป็นฮอร์โมนเพศหญิงนะครับ เพื่อที่จะได้เอาไว้ดูแลให้ความอบอุ่นแก่สมาชิกในครอบครัวนะครับ เกิดมาก็แตกต่างกันนะครับ การเลี้ยงดูประสบการณ์ชีวิตก็แตกต่างกันนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องยอมรับในข้อเสียซึ่งกันและกันให้ได้ด้วยนะครับ ยอมรับในตัวตน ยอมรับในข้อเสียซึ่งกันและกันแล้วนะครับ เราก็มาหาจุดตรงกลางร่วมกันนะครับ ปรับปรุงแก้ไขข้อเสียซึ่งกันและกัน มันก็จะมีคำที่เรียกว่าการเติบโตทางจิตวิญญาณร่วมกันนะครับ หรือที่พระพุทธศาสนาเรียกว่าศีลเสมอกันนั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เอาดวงความรักคนมีคู่ก่อนเลยนะครับ ขอดวงความรักนะครับ ของ คนมีคู่นะครับ ชาววันเสาร์นะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักนะครับ ของชาววันเสาร์นะครับสำหรับคนมีคู่นะครับสำหรับคนมีคู่โอ้โหพลังของคุณเนี่ย ไม่ค่อยจะสู้ดีเลยนะเปิดเดือนแห่งความรักมานะครับมีพลังแห่งการพยายามมากจนเกินไปนะครับพยายามเนี่ยน่าจะเป็นหนักเรื่องของการทำงานนะครับมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับสนใจแต่งานไม่ค่อยจะสนใจคนรักนะครับโอ้โหไม่รู้เป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาหรือนะก็ตามนะครับผมมันก็เลยมีปัญหาขึ้นมานะครับทะเลาะกันค่อนข้างจะรุนแรงเรื่องการไม่ให้เวลากันนี่แหละครับ การแบ่งเวลาคือสิ่งสำคัญนะครับคุณมัวแต่โฟกัสทำงานหาเงินนะครับไม่มีเวลาให้ครอบครัวเลยอันนี้ไม่ดีแน่นอนนะครับมันจะเกิดความห่างเหินและก็เกิดความรู้สึกขาดความผูกพันนะครับมันก็จะเกิดการมีปากมีเสียงซึ่งกันและกันได้นะครับแบ่งเวลาให้ดีนะครับงานเงินโอเคสำคัญจริงนะครับหรือว่ามันจำเป็นจริงๆมันก็ต้องคุยกับคนรักให้เข้าใจกันนะครับมันจะต้องหาจุดตรงกลางร่วมกันนะครับต้องมีเวลาของเราบ้างนะครับมีเวลาของคุณมีเวลาของเขาและมีเวลาของเราอย่างที่หมอตุลพูดตอนเปิดคลิปนะครับมันคือการหาจุดตรงกลางหาความพอดีซึ่งกันและกันแล้วก็ตกลงตามนั้นนะครับเอาให้ชัดเจนนะครับมีเวลาร่วมกันอ่ะวันนี้นะวันของเรานะสักวันหนึ่งเป็นไรไปครับนึกออกไหมคุณจะมีเวลาส่วนตัวแค่ไหนอะไรก็ตามนะครับคนเราวันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงมันจัดการได้นะครับหาเวลาแบ่งเวลาให้คนรักบ้างนะครับไม่อย่างนั้นนะครับความรักของคุณอาจจะพังทลายลงได้เลยนะครับตั้งแต่ต้นเดือนเลยดีกว่านะครับและก็คาบเกี่ยวมาจนถึงกลางเดือนนะครับมีพลังของการที่เอาตัวเองเป็นที่ตั้งไม่ดีอีกแล้วนะครับไม่ยอมท่าเดียวนะครับไม่ยอมปรับไม่ยอมจูนอย่างนี้จะไปกันได้ยังไงครับ จบวันนี้ไม่จบวันนี้ก็จบวันหน้าจำไว้เลยนะครับถ้าคุณไม่ยอมปรับไม่ยอมจูนนะไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งคนรักนะครับการเอาตัวเองเป็นที่ตั้งมันเหมาะกับการเป็นไงครับอยู่คนเดียวครับเพราะว่านะครับคุณไม่เปิดรับตัวตนของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับไม่มาหาจุดตรงกลางร่วมกันหรืออีกฝ่ายเรียกร้องมากจนเกินเหตุก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เอาตัวเองเป็นที่ตั้งไม่คุยกันนะครับไม่เปิดใจไม่อะไรกันแน่นอนนะครับก็จะมีปัญหาอย่างนี้นะครับเรื้อรังไม่จบไม่สิ้นนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการแบ่งสรรปันส่วนเรื่องเวลานะครับก็จะเป็นปัญหาหลักของชาววันเสาร์เลยนะอ่ะจะต้องระวังให้เป็นพิเศษเลยนะครับอย่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้งอย่าบ้างานอย่าทำแต่งานทำงานหาเงินอย่างเดียวไม่สนใจครอบครัวอันนี้จะทำให้ความรักคุณมีปัญหาและถึงขั้นพังทลายได้เลยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับคุณจะกลับมามีทิศทางที่ถูกต้องอีกครั้งหนึ่งนะครับมาเรียกได้ว่าทะเลาะกันหรือว่ามีการปรับจูนความสัมพันธ์กันเนี่ยต้อนรับวาเลนไทน์กันเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับชาววันเสาร์นะครับ เพราะนะครับกลับมาในช่วงปลายเดือนนะครับอ่ามีความอบอุ่นคุณมีเรื่องนี้เป็นที่ตั้งกันอยู่แล้วนะครับคุณรักกันนะครับคุณมีความเป็นครอบครัวซึ่งกันและกันและคุณก็มีฟ้าส่งมาให้ด้วยนะครับพลังจากฟ้านะครับพลังแห่งการตัดสินใจที่ถูกต้องนะครับอ่าเพราะฉะนั้นนะครับปัญหาแต่ในบางคู่เนี่ยถ้ามันไม่ได้ไปต่อกันเลยนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะแรงเหมือนกันนะครับถ้าไม่ได้ไปต่อนะครับคุณก็จะกลับมาปรับจูนตัวเองได้แล้วก็จะกลับมาดูแลครอบครัวครอบครัวของฝั่งใครฝั่งมันนะครับอ่าอันนี้บอกตุนต้องทำนายตรงๆนะเพราะว่าขึ้น Tower มาเนี่ยหลายคู่แล้วนะครับที่ไม่ได้ไปต่อนะครับแต่ถ้าหากว่าได้ไปต่อนะครับการที่ผิดพลาดการที่มีปากมีเสียงการอะไรต่างๆนานาคือโอกาสในการพัฒนาปรับปรุงหาจุดตรงกลางซึ่งกันและกันนะครับและคุณก็จะสามารถที่จะปรับจูนกันได้นะครับมองไปไปไกลข้างหน้าได้ดีมากขึ้นนะครับเป็น คนที่มีความหวังร่วมกันนะครับให้อภัยซึ่งกันและกันมีไพ่แห่งการอภัยให้แห่งการคืนดีนะครับอ่ะมีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะมีปากมีเสียงนะครับถ้าคู่ไหนไม่มีก็ให้ระวังอารมณ์ตัวเองให้เป็นพิเศษนะครับถ้าคนที่มัวแต่ทำงานไม่สนใจครอบครัวก็ปรับนะครับนี่มาสนใจสิ่งที่สำคัญไม่แพ้การงานการเงินนะครับเพราะหาเงินหางานมาทำอะไรครับทำงานเพื่อให้ได้เงินหาเงินมาเพื่ออะไรก็เพื่อให้ความสุขนะครับให้ความสุขคุณคนเดียวพอไหมไม่ได้นะครับเพราะว่าคุณมีคนรักนะครับคุณก็ต้องให้ความสุขคนรัก balance ชีวิตให้ดีนะครับ work life balance สำคัญไหมสำคัญนะสำหรับหมอตุลนะครับหมอตุลเห็นมาเยอะแล้วนะคนที่บ้าทำแต่งานสุดท้ายมาหาความสุขตอนบั้นปลายชีวิตหาไม่ทันแล้วครับเขาหนีคุณกันไปหมดแล้วครับเพราะคุณเอาแต่ตัวเองเอาแต่งานเอาแต่เงินไม่ดีอย่างแน่นอนอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับมีโอกาสแล้วสำหรับคุณนะที่จะได้ปรับจูนนะครับมีคนรักอยู่ที่ดีอยู่ก็รักษาให้มันดีนะครับคุณก็จะมีครอบครัวที่ดีมีการมองไปอนาคตร่วมกันได้ดีมากขึ้นนะครับแล้วก็จะเป็นคนที่ฟ้าส่งมาให้คุณด้วยเช่นกันนะครับสำหรับชาววันเสาร์นะครับ แม่ก็ถือว่ามีเรื่องต้องระวังตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเลยนะครับสำหรับเดือนแห่งความรักนี้ของคู่รักชาววันเสาร์นะครับ เอ้าต่อไปนะครับมาดูคนที่มีคนคุยกันบ้างดีกว่านะครับว่าจะเป็นอย่างไรในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับขอดวงความรักนะครับของชาวคนที่มีคนคุยนะครับ คนที่ยังคบหาดูใจนะครับยังไม่ได้เปิดสถานะกันนะครับ ขอดวงความรักนะครับของคนที่มีคนคุยนะครับ ขอดวงความรักนะครับ แม่สำหรับคนที่มีคนคุยนะพลังของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะมาแรงเลยนะกับคนคุยคนนี้นะครับคนคุยคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในเนื้อคู่จากอดีตชาติที่ส่งมาให้คุณเลยนะครับแล้วก็อย่างที่หมอตุลบอกนะครับพลังเนื้อคู่นี่มันดาบสองคมเลยนะครับเพราะมันจะทำให้คุณไม่เป็นตัวของตัวเองคิดมากวิตกกังวลนอนไม่หลับกินไม่ได้กระสับกระส่ายบางคนถึงขั้นเกิดอาการคลั่งรักนะครับซึ่งมันจะทำให้พลังเนื้อคู่มันจะเป็นคนที่แบบโอ้ยมันโดนใจอย่างแรงอย่างนี้นะครับเพราะมันโดนใจอย่างแรงนะครับมันก็เลยทำให้คุณไม่ค่อยจะเป็นตัวของตัวเองนะครับมันเป็นพลังที่ลึกลับที่ส่งมาจากอดีตชาตินะครับเป็นคนที่ทำบุญทำกรรมร่วมกันมานะครับถ้าคุณใช้เป็นในทางที่ถูกต้องคนคนนี้จะกลายเป็นคู่บุญคู่บารมีช่วยกันส่งเสริมช่วยกันผลักดันไปในทิศทางที่ถูกต้องนะครับแต่ถ้าหากว่าคุณไปใช้ในทางที่ผิดนะครับมันก็จะพาให้ชีวิตคุณตกต่ำดำดิ่งนะครับเกิดอาการคลั่งรักเกิดอาการอะไรต่างๆไม่เป็นตัวของตัวเองขึ้นมาก็จะทำให้ชีวิตคุณไม่ดีนะครับอ่ะพลังเนื้อคู่เป็นดาบสองคมนะครับแล้วก็ในช่วงกลางเดือนนะครับกลางเดือนเหมือนจะค่อยๆปล่อยวางได้นะครับหลังจากที่รู้สึกแบบโอ้โห มันรุนแรงนะครับกับคนคุยคนนี้นะครับมันมีอาการแบบว่าโอ้โหถึงขั้นทำให้กินไม่ได้นอนไม่หลับแต่กลางเดือนเนี่ยเหมือนเริ่มเริ่มจะมีอะไรที่เข้ากันได้แล้วนะครับอ่ารับช่วงวันวาเลนไทน์นะครับอาจจะเริ่มที่จะคุยกันปรับจูนกันได้นะครับแล้วก็มีความสงบซึ่งสิ่งนี้สำคัญมากๆนะครับสงบที่ใครก่อนสงบที่ตัวคุณเองก่อนเลยครับสงบจิตสงบใจนะครับอย่าไปเร่งรัดในความสัมพันธ์นะครับถ้ามันเป็นคนคุยกันอยู่นะครับต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับ เพราะว่าในปลายเดือนนะครับปลายเดือนมีพลังบวกกับลบกึ่งๆเลยนะครับอยู่ที่ทางคุณเลือกอย่างที่หมอตุลบอกนะถ้าคุณเลือก ใช้พลังเนื้อคู่นะครับไปในทางที่แบบคิดเยอะคิดมากนะครับคุณก็จะเจอกับความรู้สึกอารมณ์ที่ไม่คงที่นะครับเป็น dark ความ dark ความมืด Devil เข้ามานะครับเกิดอารมณ์ไม่ปกตินะครับความโหยหาความคลั่งรักความอะไรต่างๆนานาที่ขัดแย้งตรงกันข้ามกับศีลห้าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับหรือว่าหมกมุ่นนะครับหมกมุ่นมากเกินไปนะครับมันก็จะเกิดแล้วก็แล้วก็จะมีพลังของการโหยหาตัวนี้ต้องระวังเช่นเดียวกันนะครับอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตัดอดีตไม่ขาดก็เป็นไปได้นะครับอาจจะมีลักษณะของการที่คนเก่าเขายังพัวพันอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นไพ่ของห้าถ้วยนะครับขึ้นมาห้าถ้วยนี่เป็นพลังของความหลังครั้งเก่าที่ไม่ค่อยจะดีนะครับแถมมากับคู่กับ Devil อีกเนี่ยโอ้โหเป็นไปได้เหมือนกันนะครับที่เขานะครับหรือคุณเองก็ตามนะครับยังตัดอดีตไม่ได้ยัง move on ไม่ได้หรือแม้กระทั่งมาเป็นตัวเป็นตนเลยนะครับมันเลยทำให้ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันนะครับอ่าถึงแม้จะเป็นเนื้อคู่นะแต่ว่ามันมีเรื่องนี้เข้ามาเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ยังคลุมเครือยังไม่สามารถที่จะเคลียร์ได้นะครับแต่ถ้าเคลียร์กันได้คนคนนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะกลายไปเป็นเนื้อคู่ที่ดีสำหรับคุณเลยเช่นกันนะครับเพราะว่าเขามีเกณฑ์ของการประสบความสำเร็จพูดคุยกันได้ปรึกษากันได้แทบทุกเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับคนที่มีคนคุยนะชาววันเสาร์นะครับคุณจำเป็นจะต้องจัดการกับอดีตคุณให้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอดีตที่เป็นตัวเป็นตนเลยนะครับคนเก่าเลยนะครับหรือแม้กระทั่งความหลังที่เคยเจ็บปวดความกลัวความหวาดระแวงอะไรต่างๆนานาก็ตามนะครับหรือแม้กระทั่งเขาอาจจะเป็นคนที่ดู bad bad มานะครับแต่มันเป็นอดีตไปแล้วนึกออกไหมมันเป็นอดีตไปแล้วหรือคุณเองก็ตามนะครับอาจจะเคย bad มาในอดีตนึกออกไหมครับเคยเป็น devil มาแต่วันนี้จะต้องปรับต้องเปลี่ยนเพราะว่าเจอคนดีๆเข้ามาในชีวิตก็จำเป็นต้องรักษานะครับจำเป็นจะต้องรักษาก็จะทำให้ความรักอาจเปิดใจคุยกันด้วยนะครับสองไม้เท้าในหมายถึงการคุยกันนะครับคุยกันให้มากขึ้นก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์พัฒนากันไปได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะคนคนนี้เนี่ยเป็นเนื้อคู่จากอดีตชาติที่ส่งมาให้คุณอย่างแน่นอนนะครับสำหรับชาววันเสาร์นะครับเอาต่อไปนะครับมาดูดวงความรักคนโสดกันบ้างดีกว่านะครับคนมีคนคุยนี่แหม เจออะไรที่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับมาดูความคนความรักคนเสาร์บ้างไอ้คนโสดบ้างดีกว่านะครับขอดวงความรักนะครับ ของชาวโสดนะครับ ที่เกิดวันเสาร์ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักคนโสดนะครับชาววันเสาร์ด้วยนะครับแม่ โอ้โหความรักชาววันเสาร์นะครับเริ่มต้นมาเลยนะครับเริ่มเปิดเดือนมาโอ้โหเปิดเดือนเปิดใจนะครับเริ่มต้นเดือนแห่งความรักมีเกณฑ์เหมือนกันนะครับที่จะมีคนเข้ามานะครับในชีวิตคุณได้เริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์นะครับอาจจะเป็นหนุ่มใหญ่สายเปย์หรือว่าอาจจะเป็นสาวที่มีภาพของการที่เป็นผู้ให้นะครับเป็นแบบว่าสไตล์คนใจบุญสุนทานนะครับอ่าถ้าไม่ใช่คนที่แบบสายเปย์นะครับจะเป็นคนที่ใจดีนะครับใจดีมีเมตตานะครับชอบการเป็นผู้ให้นะครับแล้วก็จะมีลักษณะการที่อบอุ่นหัวใจนะครับเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์กันไปได้ด้วยนะครับอย่างไรก็ตามสิ่งที่คุณจะต้องพึงระวังเลยนะครับเนื่องจากคนที่เข้ามาคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นคนที่ถูกใจอย่างแรงอีกแล้วนะครับ มันก็เลยมีภาพของการที่อาจจะเกิดอาการโหยหาอาการคลั่งรักขึ้นมาอย่างที่หมอตุลบอกนะเพราะว่าพลังของความรักหรือว่าพลังของเนื้อคู่เนี่ยเวลาที่มันส่งมานะครับมันจะมีทั้งดีและไม่ดีนะครับถ้าไม่ดีก็คือจะเกิดอาการนี้นะครับเพิ่งจะพูดไปในคนที่มีคนคุยนะครับคนโสดก็เช่นกันนะครับคนโสดก็จะมีอาการแบบรู้สึกโหยหารู้สึกต้องการคนคนนี้เป็นพิเศษเลยนะครับอ่าถ้าคนที่คุณยังไม่มีคนคุยนะเดี๋ยวคุณจะมีคนคุยที่ถูกใจด้วยนะครับและจะเป็นคนที่อาจจะมาทาง connection ทางเพื่อนนะครับอ่าหรืออาจจะมาเริ่มต้นจากความเป็นเพื่อนกับคุณก่อนนะครับหรือเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะเป็นคนที่หวังดีกับคุณเริ่มต้นจากการเป็นกัลยาณมิตรนะครับสิ่งที่คุณจะต้องระวังก็คืออาการที่ตามมากเกินไปนะครับไม่ว่าจะฝั่งเขาหรือฝั่งคุณก็ตามนะครับเพราะอะไรนะครับเนื้อคู่มาอีกแล้วนะครับโอ้ คนคุยก็ดวงเนื้อคู่ถ้ายังไม่มีคนคุยก็จะได้เจอเนื้อคู่พลังหน้าเดียวกันเลยนะครับหน้าเดียวกันเลยก็คือเก่าอดีตนะครับมาหลอกหลอนอีกแล้วนะครับทำให้เกิดความหึงหวงความหวาดระแวงขึ้นมานะครับลักษณะเดียวกับคนคุยเลยนะครับแปลว่าดวงเนื้อคู่คุณแรงจริงๆนะครับสำหรับเดือนนี้นะเดือนกุมภาพันธ์นะครับทั้งคนคุยทั้งคนโสดมีเกณฑ์จะเจอเนื้อคู่นะครับคนคุยคนคนนี้นะครับถ้ามีอยู่แล้วเป็นหนึ่งในเนื้อคู่จากอดีตชาติถ้าคนโสดยังไม่ได้เจอคนคุยคนนี้นะครับก็จะมีนะครับเข้ามานะครับในเดือนนี้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็จะเป็นคนที่ยังตัดอดีตไม่ได้นะครับอันหน้าเดียวกันเลยนะครับกับคนคุยนะครับก็คือยัง move on ไม่ได้หรืออาจจะยังมีคนเก่ามาพัวพันก็เลยมีความหึงหวงแอบพลังของการหึงหวงตามจิตเนี่ยอาจจะเป็นคนเก่าเขายังตามพัวพันอยู่ก็เป็นไปได้นะครับมันก็เลยทำให้ยังมีความไม่ไม่ยังไม่ได้เปิดใจกันอะไรอย่างนี้ดีกว่านะครับอาจจะยังไม่ได้เป็นฟงเป็นแฟนคบกันในเดือนนี้นะครับแต่นะครับก็จะมองกันในแง่ดีมากๆอาจจะเป็นความรักในแดนไกลก็เป็นไปได้ชาวต่างชาติต่างภาษาก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ก็จะเป็นคนที่ fulfill นะครับให้ความรู้สึกดีๆกับคุณได้แล้วก็แน่นอนนะครับเป็นหนึ่งในเนื้อคู่จากอดีตชาติที่ส่งมาให้คุณโอ้โหเตรียมต้อนรับอ่าพลังอ่าเดี๋ยวอ่าดูดูดูไอ้นี่ก่อนต่อเลยดีกว่านะครับดูดูทำนายดวงลักษณะเนื้อคู่นะครับว่าตรงกันไหมนะครับกับคุณนะครับสำหรับชาววันเสาร์นะว่าคนที่เข้ามาคนนี้นะครับลักษณะเนื้อคู่เป็นอย่างไรไปดูคลิปก่อนได้เลยขายของนิดนึงนะครับอ่ะแต่ว่าพลังเนื้อคู่มาแรงมาเต็มจริงๆนะครับสำหรับชาววันเสาร์ทั้งคนที่มีคนคุยและคนโสดนะครับอ่ะระวังอย่างเดียวเลยก็คือเรื่องของอดีตนะครับที่ตามมาหลอกหลอนหรือว่ายัง move on ไม่ได้ทั้งฝั่งคุณและฝั่งเขานะครับอ่ะแล้วสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จบคำทำนายของช่องทาโร่วิตุลของชาววันเสาร์เพียงเท่านี้นะครับเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวมาได้นะครับชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวได้นะครับและสำหรับท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับหมอตุลก็ติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับที่ผมได้ลงลิงก์เอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับโดยในช่องทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวจะมีไลฟ์สดดูดวงฟรีด้วยนะครับไปกดติดตามกันได้เลยนะครับและสำหรับท่านใดที่อยากจะดูคลิปเก่าๆของหมอตุลก็กดเข้าไปใน playlist ได้เลยนะครับมีรวบรวมเอาไว้เยอะแยะมากมายนะครับและสำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์กับท่านฝากกดติดตามช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปทำนายดวงนี้นะครับออกมาเป็นประจำทุกเดือนอย่างแน่นอนนะครับสำหรับในคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับผม